สวัสดีค่ะ In on at T V กับแปมเปรียพรทรัพย์แสนยากรค่ะ วันนี้แปมจะพามาดูความสามารถใหม่ๆ ของโปรแกรมทำเอกสารที่เรารู้จักกันดี ก็คือ Microsoft Office นั่นเองค่ะ
Today, you can work.
Okay,
Microsoft Office อยู่คู่วัยเรียนวัยทำงานมา
Zucchini noodles
He's gonna need the photos from the Seattle office.
นาน และก็พัฒนาให้ทันสมัยตลอด
I'm on it.
อย่าง Office สองพันสิบหก เวอร์ชันปัจจุบัน ก็ เป็นระบบคลาวด์ทำงานได้ทั้งบนคอมพิวเตอร์
So what am I looking at here? Future projections.
แท็บเล็ต และสมา ร์ทโฟนในทุกๆ
Then let's make them
ระบบปฏิบัติการค่ะ
futuristic.
มีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เพิ่มความคล่องตัวในการทำงานเป็นทีมค่ะ อย่างการเขียนร่วมที่สามารถแก้ไขเอกสารไฟล์เดียวกันกับคนอื่นที่ได้ทำการแชร์ไว้แล้ว ได้พร้อมกันแบบเรียลไทม์ได้จากทุกอุปกรณ์
In Word.
มีสัญลักษณ์บอกว่าใครกำลังพิมพ์อะไร
Installed online
มี backup เอกสาร
and can share documents also in Word two thousand sixteen and Word nine.
เวอร์ชันก่อน หน้าเอาไว้ให้ เพื่อให้ เราย้อนกลับไปเริ่มต้นอีกครั้ง ได้
You are then all notified when others are
และยังรวม Skype โปรแกรมแชทไว้บนแอปด้วยค่ะ สามารถส่งข้อความโต้ตอบได้ทั้งเสียงวิดีโอ
Whatever is discussed within these new dialog boxes will also appear within each bubble in the top right-hand corner,
แชร์หน้าจอ หรือเข้าร่วมการ ประชุมแบบ ออนไลน์ก็ทำได้ทันที ในระหว่าง การร่วมกันทำเอกสาร
and typing in your message
ลดปัญหาการหาปุ่ม
PowerPoint
คำสั่งไม่เจอด้วยฟีเจอร์บอกฉันหรือ Tell Me แค่พิมพ์บางสิ่งที่เรา
Tell Me functionality. Similar to Excel, Tell Me function can be found in the ribbon's toolbar.
อยากจะทำเล็กน้อย ก็ จะมีคำสั่งที่
Every letter you type, Tell Me will automatically auto-suggest relevant commands to you.
ใกล้เคียงแสดงขึ้นมาให้เลือกค่ะ หรือการหาข้อมูล
When looking at Word, use new Smart Lookup functionality.
เพิ่มเติมของคำใน เอกสารที่เราอยากรู้ความหมายมากขึ้น ก็แค่ไฮไลท์
Wherever there is a word or phrase you're unsure of,
คลิกขวาเลือก Smart Lookup
simply right-click and select Smart Lookup.
ก็จะมีแถบคล้ายๆ Search Engine ขึ้นมาใน
Powered by Bing, Smart Lookup
โปรแกรมเลย ไม่ต้อง เสีย เวลาก๊อปคำไปวางหาในอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์
consolidates and search directly into your Word document.
อื่นแล้วค่ะ
Created searches from Word. Within seconds, you have all insight chart.
ส่วนความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิง ลึกต่างๆ
Six new powerful charts will help you quickly visualize trend, financial,
ก็ เพิ่มแผนภูมิ ชนิดใหม่ ที่ออกแบบมาเพื่อใช้แสดงข้อมูล เช่นการเงิน
statistical, and
ห รือข้อมูลที่เราต้องการวิเคราะห์จะเน้นคุณสมบัติทาง
hierarchical data. Datafall helps visualize financial statement views.
สถิติของข้อมูลค่ะ ช่วยให้เราดู
TreeMap
ข้อมูลได้ง่าย
analyzes across hierarchies in one view.
ขึ้น
Sum.
Office สองพันสิบหก เหมาะกับวัยทำงานยุคนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นเจนใหม่ที่การทำงานไม่ใช่ไปนั่งแช่ที่ทำงานทั้งวัน แต่มองกันที่ผลลัพธ์ของงานมากกว่า ทำงานได้ทุกที่ นำเทคโนโลยีมาช่วยให้เกิดการทำงานร่วมกันได้เสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม ด้านมุมของนักบริหารธุรกิจอย่างเซน ร้านอาหารญี่ปุ่นสัญชาติไทยก็ได้เริ่มนำบริการคลาวด์ของ Microsoft Office มาใช้เช่นกันค่ะ
ซึ่งเรียกได้ว่า mobility เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับดังนั้นทางเซนเองเราก็มองเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นระบบต่างๆที่จะมาช่วยทำให้พนักงานทำงานร่วมกันนะครับสร้างเป็น creativity ในการพัฒนานะครับ solution ต่างๆให้กับผู้บริโภคของเราก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
Office สองพันสิบหก มีให้เลือกซื้อหลายแพ็กเกจตามความเหมาะสมกับการใช้งานค่ะ แต่ถ้าใครอยากใช้แบบฟรีๆ ก็มีหลายทางเลือกให้ใช้ได้เหมือนกัน ต่างกันที่หน้าตาการใช้งานเล็กน้อยอย่าง Google Doc ถึงแม้วัฒนธรรมการทำงานของไทยเรายังไม่สอดคล้องกับการทำงานในโลกยุคใหม่มากนัก แต่ก็ลองปรับใช้ดูค่ะ จะได้ก้าวทันเทคโนโลยีนะคะ แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ